สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบ ประเด็นพืชเศรษฐกิจที่เราจะนำเสนอเป็นสาระความรู้ในวันนี้ก็คงเป็นส่วนของลำไย ซึ่งในส่วนของสถานการณ์ลำไยณเวลานี้ก็เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากทีเดียวนะครับ จากกลายเป็นพืชที่เคย มี การสร้างรายได้อย่างดี มีการส่งออกเป็นจำนวนมาก ก็ ย้อนกลับไปในหลายปีที่ผ่านมา สถานะนั้นก็เหลือว่าติดลบพอสมควร ทั้งในด้านการผลิตและในด้านการส่งออก แต่พอมาถึงณปีการผลิตนี้ ลำไยก็กลับเข้ามาเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ และก็ สร้าง ความโดดเด่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเราก็ได้อธิบายนำเรียนมาในคลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับ แต่เราก็จะทวนให้เห็นภาพอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากสถานการณ์ของลำไยในตลาดปลายทางในประเทศจีนนั้น เขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ จากบรรดาข้อมูลจากผู้ส่งออกเอง ก็ได้บอกว่าลำไยก็ยังราคาก็ปกติก็ดีอยู่ในประเทศจีนเพียงแต่ว่าในกระบวนการผลิตเราเจอภัยแล้งมาหลายปี คุณภาพไม่ได้ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองเรามาเจอสถานการณ์โควิดทำให้ด่านนั้นปิด แรงงานก็ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้แรงงานไม่พอการส่งออกไม่มี แล้วก็โดยเฉพาะผลผลิตที่จะไปประเทศเพื่อนบ้านข้างเคียงก็ไปไม่ได้ ก็เหมือนกับลองกอง ท้ายสุดก็เลยกลายเป็นความสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจ แต่พอมาถึงปีนี้ทุกอย่างนะครับ อยู่ในสถานการณ์ที่ปรับตัวเป็นปกติ อาจจะไม่ปกติเหมือนเดิม แต่ว่าสถานการณ์ก็ดีขึ้น หมายความว่าลำไยณเวลานี้ที่กำลังเก็บเกี่ยว หรือกำลังจะเก็บเกี่ยวเนี่ย อยู่ในระดับ สามสิบ บาท สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แต่ในส่วนของลำไยชุดต่อไปครับ ที่จะเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนมีนา ราคาก็เป็น สี่สิบ สี่สิบ บาทเศษไปจนถึง สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งก็เป็นความพอใจของพี่น้องเกษตรกร เพราะฉะนั้นในส่วนของท่านที่มีผลผลิตแล้ว ผมก็อยากจะนำเรียนนะครับว่าสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญและระมัดระวังนั่นก็คือความเสียหายอันพึงจะเกิดขึ้น ผลแตก ผลแตกแตกเพราะอะไร บางครั้งก็แตกด้วยพฤติกรรมโดยธรรมชาติ บางครั้งก็แตกด้วยในเหตุผลคือแรงกระแทกแรงกระทบ หรือการจัดการที่ไม่ถูกต้อง ผลเน่าก็มีส่วนจากผลแตก และก็มีเชื้อราแทรกซ้อน บางครั้งก็เกิดการเบียดเสียดกันระหว่างผลด้วยกระแสลมแรง ก็ทำให้เกิดบาดแผลเชื้อราก็แทรกก็กลายเป็นผลเน่าแล้วก็ร่วง บางครั้งก็จะเป็นในส่วนของตัวผีเสื้อมนหวานซึ่งมาดูดซับทำลายจากกรณีลำไยที่มีความหวานแล้ว นี่คือประเด็นทั้งหมดที่เราจะนำเสนอเป็นสาระความรู้ความเข้าใจในคลิปนี้ ซึ่งก่อนอื่นเราจะต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่ากรณีผลแตก ผลแตกนั้นเกิดจากกรณีของการขยายตัวของเนื้อภายในอย่างรวดเร็ว อันเนื่องมาจากถึงระยะเวลาของการสร้างเนื้อ แต่ในขณะเดียวกันอาจจะเกิดจากการจัดการเช่นการใส่ปุ๋ยการเร่งน้ำการให้ปัจจัยบำรุง เพื่อต้องการที่จะให้ผลโต แต่มันมีคำว่าแต่แต่ตรงไหนแต่ตรงที่ว่าในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาอัตราการขยายของเปลือกไม่ดีพอ เพราะฉะนั้นเมื่อเราไปเร่งการขยายเนื้ออย่างรวดเร็วและก็อย่างรุนแรง มันก็จะทำให้เนื้อขยายตัวอย่างรวดเร็วและก็เปลือกรับไม่ได้ก็เกิดอาการเปลือกแตกซึ่งมักจะเกิดกับลำไยที่มีเปลือกบาง เพราะฉะนั้นกรณีของลำไยเปลือกบางก็จะมาจากรากฐานของการปัจจัยก็คือ พื้นฐานของใบที่ไม่ดีพอ อันนี้คือคำว่าแตก ส่วนกรณีผลเน่า กรณีผลเน่านั้นเป็นส่วนหนึ่งเมื่อแตกแล้วเขาก็จะขับน้ำหวานออกมาแล้วก็มีกลิ่นบางครั้งก็จะเป็นเชื้อรา เชื้อราที่เกิดนั้นมันเกิดได้สองชนิดครับเป็นเชื้อราตระกูลไมซิเลียมก็คือเป็นราขนมปังซึ่งเป็นราที่เกิดกับน้ำหวานอันนั้นไม่ได้เป็นทำลายแต่เขาเกิดบนน้ำหวานแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเชื้อราที่เกิดจากโรคผลเน่า ของลำไยโดยเฉพาะแค่เพียง แรงเบียดเสียดเสียดสีกันจากกระแสลมก็เป็นบาดแผล น้ำหวานก็เป็นส่วนหนึ่งเชื้อราก็จะแทรกซ้อนเข้าไปทำลายฉะนั้นในกรณีเหล่านี้กระบวนการจัดการนั้นเราก็ต้องเข้าไปในระบบก็คือการใช้สารเคมีในการป้องกันการตัดแต่งการค้ำยันการค้ำโยง นี่คือคำว่าผลเน่า ส่วนเมื่อเขาเกิดความเสียหายใดๆแล้วเขาก็ต้องร่วงนะครับนี่คืออาการที่กำลังเกิดขึ้นจากลำไยชุดนี้ที่กำลังเก็บเกี่ยวหรือกำลังจะเก็บเกี่ยวกับลำไยในชุดที่จะเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนมีนาคม ส่วนในด้านของเชื้อรานะครับก็เป็นเชื้อราที่หลากหลายชนิดซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องมาดูในรายละเอียด พี่น้องเกษตรกรครับอาการผลเน่าผลแตกผลร่วงเนี่ย ให้แยกแยะออกจากกันให้ขาดจากกันซะก่อนว่า กรณีผลแตก แตกเพราะเกิดจากอะไรแตกเพราะเกิดจากกรณีของการที่เนื้อขยายตัวอย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำให้เปลือกแตกออกมา หลังจากนั้นอากาศก็เข้าไปสู่ภายใน ลำไยเกิดปฏิกิริยาเขาก็จะสลัดทิ้งอันนี้คือแตกและก็ร่วง เป็นลักษณะปกติ ของธรรมชาติของลำไยซึ่งไม่ได้เกิดจากเชื้อรา แต่เกิดจาก การพัฒนาการเจริญเติบโตซึ่งไม่สมบูรณ์กับความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศโดยเฉพาะในช่วงที่อาจจะมีฝนตก รุนแรงสลับกับแดดออกเป็นช่วงที่ลำไยกำลังมีการสร้างเนื้อ กรณีต่อมา กรณีผลเน่า เน่าแล้วมันเกิดอาการแตกก่อน แตกเป็นลักษณะแผลเป็นสีน้ำตาล มีอาการฉ่ำน้ำ แล้วเกิดเชื้อรา และเขาก็ เน่าร่วง ตรงนี้มันก็มีมูลเหตุมาอีกเช่นเดียวกันว่าโดยพฤติกรรมหรือโดยปกติแล้วเนี่ย ลำไย เขาจะไม่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นถ้ามันไม่มีอยู่ สองสาม เหตุการณ์ก็คือ ความหวาน แสดงว่าลำไยเริ่มมีความหวาน ความหวานย่อมเป็นอาหารของเชื้อรา ลำไยมีบาดแผล บาดแผลอันเกิดจากกระแสลมแรงกดทับการฟาดเหวี่ยงหรือการถูกันสีกันจนเกิดบาดแผลทำให้มันเกิดรูเปิดทางธรรมชาติ มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ โอกาสของการที่จะเกิดเชื้อรา แทรกเข้าไปตามรูเปิดหรือรอยแผลตามธรรมชาติ และยิ่งถ้าหากว่าลำไยมีความหวานแล้ว บางครั้งเชื้อราเหล่านี้ก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายถ้าเกิดแรงกระแทกหรือแรงกระทบ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราพยายามจะบอกให้ท่านเห็นภาพก็คือว่าเราจะต้องมีกระบวนการจัดการ ที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ไม่เกิดขึ้น ก็คือการที่จะต้องทำให้ลำไยมีเปลือกที่หนาแข็งแรง เป็นลำดับแรก พอมาถึงลำดับที่สองเราจะต้องรักษากระบวนการจัดการให้ลำไยเนี่ยไม่มีกระบวนการกระทบกระแทกเบียดเสียดเสียดสี เหมือนจะทำให้เกิดกลายเป็นรูเปิดทางธรรมชาติ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติควบคู่กันไปในลำดับที่สองก็คือไม่ให้เกิดรอยแผลในธรรมชาติ ประการที่สาม สิ่งที่เราต้องทำควบคู่กันไปก็คือเราจะต้องหาสาร เคมีหรือธาตุอาหารหรือสิ่งที่เป็นพลังงาน นำมาปกป้องคุ้มครองป้องกัน ป้องกันนั้นหมายความว่าเราก็จะคุมพื้นที่ที่บริเวณเปลือกของลำไยเนี่ยไม่ให้มีโอกาสที่จะทำให้เชื้อรานั้นมาเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นการใช้สารสามกลุ่มคือธาตุอาหารกลุ่มพลังงานกลุ่มสารป้องกันกำจัดเชื้อราจึงมีบทบาทเข้ามา เป็นการลักษณะฉีดแบบวัคซีนเพื่อสร้างภูมิต้านทานก็ดี หรือจะปกป้องคุ้มครองก็ได้นี่คือสามลำดับที่เราจะต้องปฏิบัติเป็นหลักสำคัญก่อน เพราะถ้าเราเข้าใจตรงนี้ได้แล้วเนี่ย ผลความเสียหายจะน้อยลง ต้องเข้าใจว่าอาการเนี่ยมันแยกเป็นเด่นออกมาอาการผลแตก การแตกของผลลำไยนั้นเกิดจากอัตราการขยายของเนื้ออย่างรวดเร็ว แสดงถึงการที่เปลือก ที่ได้รับผ่านการดูแลพัฒนาไม่ดีพอ มีอัตราการขยายของเปลือกน้อยมีอัตราความหนาความแข็งแรงของเปลือกต่ำ ก็เป็นมูลเหตุหนึ่งที่ทำให้ผลเนี่ยแคะแกนอยู่ในช่วงแรกคั้นพอได้น้ำได้อาหารได้อากาศได้ปัจจัยเขาก็มีอัตราการขยายของเนื้ออย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในเดือนที่สี่เดือนที่ห้าเดือนที่หกหลังจากเราทำสาร เราก็จะพบว่าเป็นอาการแตกและร่วง อันนี้เป็นอาการที่ไม่เกี่ยวกับเชื้อรา อาการที่สอง อาการร่วง ร่วงก่อนแต่ไม่แตก อาการร่วงและไม่แตกนั้น ส่วนใหญ่เรามักจะพบในอัตราไม่มากนัก ที่ไม่มากเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นการต่อสู้เป็นการสลัดผลกันของผลลำไยที่เป็นผลรุ่นพี่กับผลรุ่นน้องที่อยู่ในช่อดอกเดียวกัน อันนี้เป็นการสลัดแต่จะไม่มาก อาการที่สามแตกเน่ามีน้ำหวานไหลออกมา ลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะที่เกิดขึ้นจากสองกรณี กรณีที่หนึ่งเกิดจากแมลงก็คือผีเสื้อมวลหวาน ที่เข้ามาทำลายกลางคืน เจาะเข้าไปเป็นรูขนาดเล็ก แล้วก็เขาขับน้ำมือออกมา ก็เป็นที่มูลเหตุทำให้รอยแผลตรงนั้นเกิดอาการผลเน่า แล้วก็มีกลิ่นที่เรียกแมลงเข้ามา ประเด็นตรงนี้เกิดจากส่วนหนึ่งคือผีเสื้อมวลหวานแล้วร่วงไหมร่วงแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของอาการเนี่ยเราต้องแยกประเด็นให้ชัดเจน คืออย่างกรณีที่เขาแตกอ้า ในระยะแรกเขาจะยังไม่ร่วงอันนั้นเกิดจากการขยายของเนื้อ แต่ถ้ากรณีที่ร่วงแล้วมีน้ำมีรูบีบออกมาจะมีรูขนาดเล็กอันนั้นคือผีเสื้อมวลหวาน ประการต่อมาเชื้อราที่เกิดขึ้น เชื้อรานั้นเป็นเชื้อราที่เกิดขึ้นกับส่วนของผลลำไย ซึ่งจากการที่เรามีการศึกษาเราพบหลายเชื้อมากเลยนะครับ เป็นทั้งในส่วนของไฟท็อปก็มีแอนแท็กโนดเปลือกแตกยางไหลเซอร์โคสปอล่ามีลาซิโอดิโพเดีย บางครั้งก็มีฟิวซาเรียม ปนปะละเข้ากันอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นในกรณีเชื้อราเหล่านี้เนี่ยแค่ผลเบียดกันเขาก็เป็น แค่อับทึบเขาก็เป็น กระบวนการตัดแต่งกระบวนการค้ำโยงกระบวนการจัดการก็มีบทบาทสำคัญ การใช้สารเคมีป้องกันก็มีความสำคัญ อันนี้ก็คือเกิดจากเชื้อรา แต่ว่าให้เข้าใจว่าเชื้อราเนี่ยมันยังมีลักษณะผลที่เน่าติดอยู่ในช่อก่อนแล้วค่อยหลุดร่วงภายหลัง การที่เราจะต้องเอาเหตุตรงนี้มาอธิบายให้ท่านฟังนั้น เพราะส่วนใหญ่แล้วพอท่านมีความเสียหายจากผลผลิตลำไย ท่านก็จะไปที่ร้านซื้อยาเชื้อรามาฉีด ความจริงแล้วซึ่งบางส่วนอาจจะตรงบางส่วนอาจจะไม่ตรง ก็จะเป็นคำตอบที่ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจะมีพี่น้องเกษตรกรบางท่านก็โทรศัพท์มาสอบถามว่าจริงๆแล้วมันอะไรกันแน่ เพราะผมฉีดยาเชื้อราไปสามครั้งหมดไปครั้งละ สองหมื่น สามครั้งก็ หกหมื่น ก็มันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลยผมก็ตอบว่าอันนั้นมันไม่ใช่เรื่องของเชื้อรา เชื้อรามันมาทีหลัง ไอ้ตัวที่เป็นเหตุทำให้แตกก็คือเปลือก ซึ่งไม่มีความแข็งแรง ดังนั้นวันนี้เวลานี้เนี่ย ถ้าหากว่าเราจะพูดถึงแนวทางการจัดการเพื่อไม่ให้ผลลำไยของเราเสียหาย เราก็ต้องยึดหลักการอยู่สองหลักการ หลักการที่หนึ่งก็คือทำให้ผลลำไยเนี่ยเปลือกแข็งแรง หลักการที่สองก็คือการป้องกันโรคไม่ใช่ว่าให้โรคมาแล้วทีนี้เราก็ต้องย้อนกลับมาแล้วเอาหลักการที่หนึ่ง หลักการที่หนึ่งคือทำให้ผลลำไยเนี่ยมีความแข็งแรงมีเปลือกหนามีมีการขยายตัวเพราะฉะนั้นสูตรสำเร็จของทีมเกษตรยูเรียโมฟลุตโบลอนดีไนเตรตหรือปัจจุบันชื่อว่าซุปเปอร์ดีหรือซูเปอร์แอคชั่นเป็นสารจับใบซึ่งวันนี้ก็ได้จัดรายการห้าแถมหนึ่งอยู่แล้ว อันนั้นสารจับใบสูตรนี้ เป็นสูตรสำหรับการป้องกัน นะครับป้องกันผลแตกผลร่วง เร่งการฟื้นฟูของเปลือกได้อย่างรวดเร็ว แต่เราก็จะต้องทำงานควบคู่กันไปกับการดูแลความสมบูรณ์ก็คือการใส่ปุ๋ยบำรุงจะเป็น สิบห้า เก้า ยี่สิบ ยาร่า สิบห้า ห้า ยี่สิบ คนเขียว หรือจะใส่เสมอบวกยูเรีย ท่านต้องใส่ครับ เพื่อที่จะบำรุงต่อไป ถ้าทางดินไม่มีปุ๋ย เขาไม่มีธาตุอาหารมันก็ไม่สามารถจะส่งพลังงานขึ้นไปเลี้ยงผล ดังนั้นผมถึงต้องย้ำตรงนี้ก่อนว่าทางดิน สูตรบำรุงผล สิบห้า เก้า ยี่สิบ ยาล่าหรือจะเป็น สิบห้า ห้า ยี่สิบ คนเขียวใส่อาหารเสริมครับ ที เค ซอยห้า เซอร์คอนบวกยูเรีย ต้องใส่ ราดทางดิน ยูเรียหนึ่งกิโล ที เค ซอยห้า หนึ่งลิตรเซอร์คอนหนึ่งลิตรเป็นแคลเซียม กำมะถันที่จะไปช่วยคุณภาพป้องกันผลร่วงผลแตก ป้องกันผลร่วงไปในตัวโดยให้ไปทางระบบทางดินคือราดทางดิน ส่วนกรณีต่อมาทางใบ ตัวหลักสำคัญ บำรุงครับบำรุงก็ต้องเป็นปุ๋ยสูตรเสมออาหารเสริมครบสูตรทำให้เปลือกหนาก็ต้องเพิ่มไนโตรเจนหรือท่านอาจจะใช้ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงอย่างเช่นสูตร สามสิบ สิบสอง สิบสอง ก็ได้หรือจะเป็นสูตรเสมอมามีโกลสูตร ยี่สิบเอ็ด ไฮพาวเวอร์ สูตร สิบห้า นะครับหรือจะเป็นไบโอเมอร์สูตร ยี่สิบ แล้วท่านใส่ยูเรียชนิดพ่นไปอีก สองขีดต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ใส่แคลเซียม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โมฟรุตโมโนแคลแคลสี่สิบ ใส่โบรอนไปอีก หนึ่งร้อย ซีซีนะครับโบรอนโกลหรือนิปแล้วใส่ซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรต เอายาจับใบซูเปอร์แอคชั่นใส่เข้าไป แล้วก็ทำการพ่นที่ผล ในกรณีการพ่นที่ผลตรงนี้จะได้ประโยชน์ อ้าวแล้วไม่ได้พ่นใบใบด้วยนะครับอธิบายว่าต้องพ่นที่ใบ เพราะใบเป็นแหล่งรับพลังงานส่งไปที่ผลแต่เราก็เน้นไปที่ผลด้วยเพราะเราต้องการไปเพิ่มความแข็งแรงของเปลือก อัตราการขยายของเปลือกให้เร็วขึ้นดีกว่าเก่า เสร็จแล้ว กรณีของโรคล่ะ เชื้อราล่ะ กรณีของเชื้อรานะครับเราก็จะมีขั้นตอนในการป้องกัน การป้องกันเราสามารถป้องกันได้โปรฟิโคนาโซลนะครับหรือจะเป็นตัวเบลคุดบวกคาเบนดาซิม หรือจะเป็นตัวในส่วนของการใช้ตระกูลฟอสไฟฟอสคอปเคของเจียไตฟอสไซสองพันแปดของครอปอะกริเทคฟอสลี่หกร้อยเอาไปบวกกับสารในกลุ่ม เชื้อราโดยทั่วๆไปจะเป็นในส่วนของ เบลคุด ซึ่งถือว่าจะเป็นกลุ่มยาที่จะให้ผลในการป้องป้องได้เร็วที่สุด และก็เป็นกลุ่มสัมผัส นั่นคือสิ่งที่เราต้องปฏิบัติและครั้นพอสภาวะอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มไม่ดีจริงๆเราก็จะใช้ตัวพาบินหรือใช้พวกในส่วนของโปรฟิโคนาโซลไดฟิโคนาโซลนะครับหรือจะเป็นตัว กลุ่ม ที่ ไพลาโคสโตบินที่ผมได้อธิบายว่ากันได้ทุกโรค กันได้ทุกโรคควบคุมได้ทุกโรคก็คือตัวพาบินจากเจียไต เราก็เอาไปฉีดในกรณีนี้ เราต้องเข้าใจนะครับว่าเมื่อลำไยมีความหวานเราก็จะใช้ถ้าลำไยยังไม่มีความหวานเราก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ หรือว่าเมื่อสภาวะอากาศมันเอื้ออำนวยฝนชุกหนักก็อาจจะมีผล หรือว่าในกรณีที่เพื่อนชาวสวนหรือสวนข้างเคียงมีการระบาด ในขณะเดียวกัน คำว่าป้องกันเนี่ยไม่ใช่มุ่งไปแต่เฉพาะเรื่องของยา เราต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาเรื่องของการค้ำการโยงการทำให้ผลนั้นมีโอกาสได้รับสายลมแสงแดดนะครับของโรคผลเน่าของลำไย คือประเด็นโรคผลเน่าของลำไยนั้นเราจะมีข้อสังเกตอยู่หลายประการ บางครั้งเราอาจจะสับสนคำว่าสับสนหมายความว่าอย่างไรคือกรณีการที่เขาเกิดโรคผลเน่าเนี่ยมันอาจจะมีการขับน้ำยางน้ำหวานออกมาแล้วก็มีอาการผลแตก ผลเน่าผลร่วงซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน แล้วในเวลาที่เกิดส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดขึ้นในเดือนสุดท้ายก่อนการเก็บเกี่ยวนั่นหมายความว่าลำไยเริ่มมีความหวาน ในขณะเดียวกันส่วนองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เกิดการเป็นโรคผลเน่าของลำไยนั้นก็จะมีทั้งในด้านของฝนตกซึ่งอาจจะตกเล็กน้อยกระแสลมแรง ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ลำไยผลเน่าอีกส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากการตกหนัก แล้วผลลำไยก็มีอาการเน่าแล้วก็ร่วงเป็นจำนวนมากที่ทางราชการเรียกว่า โรคผลเน่าอันเกิดจากเชื้อไฟทอปธอราหรือทางพี่น้องชาวลำไยภาคเหนือเรียกว่าลาน้ำฝน อีกส่วนหนึ่งก็คือเกิดอาการโรคผลเน่าอันเกิดจากกระแสลมเกิดจากการเบียดเสียดสีหรือเกิดจากแรงกดทับประเด็นทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความเสียหายในเรื่องของโรคผลเน่าของลำไย อันมีกระแสลมมีความหวานและมีปัจจัยในเรื่องของความชื้นเป็นปัจจัยเสริม ส่วนบางกรณีนั้นอาจจะเกิดจากผีเสื้อมนหวาน ผีเสื้อมนหวานนั้นก็จะเข้ามาเจาะทำลาย โดยลักษณะของกรณีการทำลายของผีเสื้อมนหวานก็จะเป็นการมีรูขนาดเล็ก แล้วก็ขับน้ำหวานออกมา หลังจากนั้นก็เกิดอาการผลเน่าติดตามไป ดังนั้นความเสียหายทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยเราไม่สามารถแก้ไขได้ครับ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้ว สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ท่านเข้าใจก็คือโครงสร้างพื้นฐาน การที่เขาเกิดจะต้องมีองค์ประกอบ ก็คือลำไยมีความหวาน ลำไยมีแรงกระทบจากการเบียดเสียดสีทำให้เกิดรูเปิดทางธรรมชาติ สถานะอากาศมีความเอื้ออำนวยก็คือมีความร้อน มีความชื้นสูง มีฝนตก หรือว่ามีหมอกลงมีน้ำค้างแรง หรือมีความชื้นจัด ในขณะเดียวกัน บางพื้นที่อาจจะมีในส่วนของตัวผีเสื้อมนหวานที่มาเจาะทำลายในช่วงกลางคืน เพราะฉะนั้นในประเด็นผีเสื้อมนหวานนั้นจะเป็นประเด็นที่ต่ำสุดนะครับจากการเข้าทำลาย เวลาที่เราอยู่ในช่วงของการใกล้เก็บเกี่ยวนั้น เราคงต้องหันไปมองเรื่องของการวางแผนบริหารจัดการ คือบางท่านอาจจะเก็บเกี่ยวไปหมดแล้ว บางท่านยังไม่ได้เก็บก็มี สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ท่านเห็นภาพก็คือความโปร่ง การที่เราตัดแต่ง การค้ำยันค้ำโยง ไม่ให้ผลนั้นมาเกิดแรงกดทับ หรือไม่ให้เกิดการเบียดเสียดสีกัน นี่คือเรื่องที่สำคัญเป็นลำดับที่หนึ่ง ไม่ใช่ว่าพอเราจะเสียหายปั๊บเราจะถามคำเดียวว่าใช้ยาอะไร สารเคมีเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ที่จะไปหยุดการขยายพันธุ์ของเชื้อ แต่การที่ทำให้ลำไยไม่เกิดโรค ไม่เกิดอาการบอบช้ำ ไม่เกิดอาการแตกเสียหาย เป็นลำดับที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นในกรณีของการที่เราตัดแต่งการค้ำโยงการสร้างเปลือกให้หนา การทำให้เปลือกแข็งแรงด้วยในส่วนของธาตุแคลเซียม พลังงานก็จะเป็นในรูปของกรดอะมิโน amino acid ยิ่งถ้าหากว่าท่านเอา amino acid มาร่วมกับแคลเซียม ก็จะทำให้ประสิทธิภาพสูงขึ้นและไปบวกกับสารสนับสนุนการเจริญเติบโตสาหร่ายอะโทนิก ก็จะทำให้การพัฒนาดีขึ้นโดยใช้ร่วมกับในเรื่องของปุ๋ย อย่างเช่นที่เรามีงานวิจัยก็คือปุ๋ยมามิโกรหนึ่งกิโลกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตร หก สามสิบสอง สามสิบห้า คือปุ๋ยอาจจะใช้ในอัตราสูงนะครับ นี่คือประเด็นที่อยากจะให้ท่านเห็นภาพ คือการป้องกันมากกว่าการรักษา แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าหากว่าเราดำเนินการไปแล้วจู่ๆลมแรงฝนตก ลมพัด เราก็อาจจะใช้สารเคมีร่วมในปัจจุบันสารเคมีที่เราจะเลือกใช้ในขณะนี้เนี่ยเราต้องเน้นย้ำแล้ว การเน้นย้ำนั้นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเราต้องการควบคุมโรคได้อย่างรวดเร็ว ทีนี้เราก็ต้องเข้าใจลึกลงไปอีกว่าสารเคมีส่วนใหญ่นั้นไม่ได้ไปฆ่าให้เชื้อราตายแต่ไปรบกวนไปทำลายระบบการเจริญเติบโตไปหยุดการขยายพันธุ์หยุดการงอกการสร้างเส้นใยหรือไปทำลายแหล่งโปรตีนอะไรต่างๆในตัวเชื้อราโรคพืช เราก็ต้องให้ ทีนี้การให้นั้นเราก็ไม่รู้ว่าณเวลานี้ โรคผลเน่าของลำไยมีเชื้ออะไรบ้างมีโรคเปลือกแตกยางไหลลาซิโอดิโพเดียมีเชื้อแอนแทกโนดคอเลคโตติกัมมีเชื้อไฟทอปธรา เพราะฉะนั้นสารเคมีเราก็เลือกใช้ได้ครับจะเป็นในส่วนของเบลคุดบวกคาเบนดาซิมหรือจะเป็นอะซ็อกซิสโตวินจะเป็นโปรฟิโคนาโซนไดฟิโคนาโซนคือเป็นกลุ่มยาสารกำจัดเชื้อราในกลุ่มใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ปลอดภัยเราก็ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมมีคำแนะนำอีกส่วนหนึ่งจากเทคนิคตรงนี้ การที่เราจะใช้สารเคมีในการควบคุมโรคพืชเนี่ย เราทราบดีครับว่าในช่วงนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือสีเหลืองทองเราก็ต้องให้ธาตุโบรอนเข้าไปเพราะโบรอนเป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างภูมิต้านทานโรคกรดอะมิโนเราก็ให้เข้าไป amino acid อย่างเช่นตัวอะมิโน อะมิโนแท็ก เทเนอร์หรือตัว amino acid ต่างๆเขาก็จะมีส่วนสำคัญในการสร้างภูมิต้านทาน ในขณะเดียวกัน กรณีของการใช้สารเคมี เราก็เลือกเอาตามที่เราได้ตัดสินใจแล้วก็ฉีดไปที่ผล สารจับใบสารเสริมประสิทธิภาพตัวที่กำลังจะย้ำนี่ก็คือตัวซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรต เราเข้าใจนะครับว่าอาหารของเชื้อราก็คือตัวไนโตรเจนที่ตกค้างอยู่ในลูกของไนเตรตถ้าเราทำลายอาหารตัวนี้ไปได้ ก็คือไม่มีอาหารเชื้อราก็จะไม่ค่อยพัฒนาหรือจะพัฒนาช้าเพราะฉะนั้นตัวที่จะไปทำลายไนเตรตตกค้างก็คือตัวซุปเปอร์ดี ปัจจุบันชื่อว่าดีไนเตรต เราใช้ดีไนเตรตหนึ่งร้อยซีซีร่วมกับอาหารเสริมต่างๆร่วมกับสารป้องกันกำจัดเชื้อราก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการควบคุมโรคผลเน่าของลำไยนั้นสูงขึ้นรวมถึงสารจับใบหรือสารเสริมประสิทธิภาพ ส่วนในด้านของปัจจัยที่สำคัญนะครับที่จะไปป้องกันผลแตก คือกรณีการป้องกันผลแตกนั้นก็คือตัวคุณสมบัติของแคลเซียมอย่างเช่นโฟแมกแคลเซียมบอลอนสี่ร้อยโมฟรุตโมโนแคลหรือตัวอินแคล ของบริษัท ยู พี แอล เป็นตระกูลแคลเซียมที่ อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ต่ำแต่เขามีคุณสมบัติในการเคลื่อนย้ายได้เพราะฉะนั้นแคลเซียมนั้นเราก็จะพ่วงไปกับปัจจัยที่เราทำการพ่น ในขณะเดียวกัน การที่เราจะทำให้ขั้วเหนียวแข็งแรงเปลือกแข็งแรงนะครับ ปุ๋ยก็จะต้องเป็นส่วนของตุ้ยมีปริมาณไนโตรเจนสูง หรืออาจจะเป็นปุ๋ยบำรุงสูตรเสมอทั่วไป ประเด็นนั้นให้เข้าใจว่า คุณสิ่งที่เราให้ไปนะ เวลานี้เนี่ย สารป้องกันกำจัดเชื้อราคือป้องกันไม่ให้เชื้อ แทรกซ้อน ไม่ให้เชื้อเข้าไปทำลาย การให้แคลเซียมก็จะเป็นการให้เพื่อป้องกันเปลือกแตก การให้ในกลุ่ม amino acid ก็ไปเพิ่มการเจริญเติบโตบวกกับสารสกัดจากสาหร่าย จะเป็น สาหร่าย เกอร์มานะครับ จะเป็นในส่วนของสาหร่ายดูโอ โก จะเป็นในส่วนของ แอคติโอ ไบโอโฟ จะเป็นในส่วนของ Speed Boom ที เค Booster หรือเซเนกอน สองพัน อันนี้ก็คือการบำรุงเพื่อเสริมคุณภาพ ในขณะเดียวกันโบลอนเดียว นะครับ จะเป็นนิปหรือจะเป็นโบลอนหนึ่งห้าศูนย์ ก็จะไปเพิ่มคุณภาพรสชาติกลิ่นสีที่สำคัญก็คือเรื่องของสีเหลือง มีงานวิจัยยืนยันเป็นที่ชัดเจนครับว่าโบลอนเป็นส่วนที่ทำให้ผิวเหลืองทอง เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ปัจจัยควบคู่กันไปในครั้งเดียวกัน ประเด็นที่หลายท่านเคยนำเรียนกันตรงไปตรงมาครับว่าท่านไปประชุมไปสัมมนาบอกว่าปัจจัยเหล่านี้ควรจะต้องแยกพ่นอย่างนั้นอย่างนี้ พี่น้องเกษตรกรครับถึงเวลาตรงนี้แล้วเนี่ยแรงงานเราไม่มีเวลาจำกัด เราต้องการทั้งป้องกันความเสียหายและคุณภาพ เราสามารถที่จะใช้ปัจจัยร่วมกันได้เพียงแต่กระบวนการหรือขั้นตอนในการผสมนั้น ผมไล่ลำดับดังนี้ ก็คือเมื่อเราเตรียมน้ำเราก็จะเตรียมอาหารเสริม เพราะอาหารเสริมทุกตัวที่มีจำหน่ายเนี่ยจะอยู่ในรูปของคีเลต อาหารเสริมจะมีคุณสมบัติไปปรับสภาพน้ำ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยใส่ปุ๋ย ใส่สารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปกรดอะมิโนอะโทนิก หลังจากนั้นเราก็ใช้สารป้องกันกำจัดเชื้อรา ซึ่งเป็นตัวสุดท้ายที่เราจะผสม รวมถึงสารเสริมประสิทธิภาพ เราก็จะดำเนินการพ่น ในครั้งเดียว ตรงนี้จะเป็นส่วนนะครับ ทีนี้ประเด็นหลายท่านอาจจะมองประเด็นเรื่องสำคัญที่เรา เป็นเงื่อนไขในการส่งออก ผมเรียนอย่างนี้ว่าลำไยชุดนี้ สารเคมีที่ท่านไม่ควรใช้เลยก็คือในกลุ่มของคาร์เบนดาซิม นะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องตกค้างอันตราย แต่มันเป็นเงื่อนไขจากตลาดปลายทางของประเทศจีนเขา ดังนั้นเราก็งดเว้นไป ไม่ควรใช้ในกลุ่มนี้เท่านั้นเอง เราก็จะปลอดภัยจากกรณีการตรวจต่างๆของสารตกค้าง นี่คือสาระของคลิปนี้ในวันนี้ สวัสดีครับ